ไทยพุ่งทะยาน เศรษฐกิจกลับมาแรงอีกครั้งในปี 2025 เป็นภาพสะท้อนขององค์การปรับตัวครั้งใหญ่ของประเทศที่ก้าวผ่านความท้าทายทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกอย่างมั่นคง ปีนี้ถือเป็นจุดกลับตัวสำคัญของเศรษฐกิจไทย ทั้งด้านการท่องเที่ยวการส่งออกการลงทุนจากต่างชาติ และการฟื้นตัวของกำลังซื้อภายในประเทศ การเคลื่อนตัวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบและมีปัจจัยสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและความเชื่อมั่นของประชาชนที่เริ่มกลับมาอย่างแข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักวิเคราะห์หลายสำนักเริ่มมองไทยเป็น ดาวเด่นใหม่ของอาเซียน ในปี 2025 จุดเปลี่ยนแรกที่ทำให้เศรษฐกิจไทยพุ่งทะยานคือ การท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคักแบบเต็มกำลังหลังจากสถานการณ์โลกเริ่มนิ่งมากขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติจากจีนอินเดียรัสเซียตะวันออกกลางและยุโรปเดินทางเข้าประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายเมืองท่องเที่ยวอย่างกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ภูเก็ตและพัทยากลับมาคึกคักจนเกือบเท่าช่วงก่อนโควิด การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มแรงทำให้ร้านค้า โรงแรมรถเช่าและธุรกิจบริการต่างๆ มียอดขายสูงขึ้นเกิดการจ้างงานเพิ่มในหลายพื้นที่ ส่งผลให้กำลังซื้อในประเทศหมุนเวียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ธุรกิจท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เช่น Workation Medical Tourism และท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นทำให้รายได้ภาคบริการขยายตัวอย่างแข็งแรง อีกด้านหนึ่งคือ ภาคส่งออก ที่กลับมาฟื้นตัวหลังจากค่าเงินบาทมีความเสถียรขึ้น และตลาดโลกเริ่มดีขึ้น สินค้าไทยที่มีความได้เปรียบเช่นยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อาหารแปรรูปสินค้าเกษตรคุณภาพสูงและผลิตภัณฑ์สุขภาพกลับมาได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมาก โดยเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกาจีนและตะวันออกกลางการเพิ่มขึ้นของคำสั่งซื้อทำให้โรงงานหลายแห่งกลับมาเดินเครื่องเต็มกำลัง บางแห่งถึงขั้นขยายกำลังการผลิต ส่งผลให้เกิดการจ้างงานใหม่และเสริมความมั่นคงให้กับตลาดแรงงานไทย สิ่งสำคัญอีกเรื่องคือ การลงทุนจากต่างชาติ ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนักลงทุนต่างมองว่าไทยเป็นประเทศที่มีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งด้านทำเลการเชื่อมต่ออาเซียนและความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน เขต EEC กลับมาได้รับความสนใจจากบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอนาคตเช่นรถยนต์ไฟฟ้า EV ชิปเซมิคอนดักเตอร์ดิจิทัลเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติรวมถึงคลังสินค้าอัจฉริยะนักลงทุนหลายรายเริ่มมองไทยเป็นฐานการผลิตใหม่เพื่อกระจายความเสี่ยงจากความตึงเครียดในเศรษฐกิจโลก การกลับมาของเงินลงทุนเหล่านี้ช่วยเสริมทั้งรายได้ การจ้างงานและการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่แรงงานไทยในระยะยาว ขณะเดียวกันกำลังซื้อในประเทศ เองก็ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องราคาสินค้าหลายประเภทเริ่มทรงตัว รายได้ของประชาชนดีขึ้นผู้คนกล้าใช้จ่ายมากขึ้นทั้งในหมวดอาหารเสื้อผ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าและบริการด้านไลฟ์สไตล์ร้านค้าขนาดกลางและขนาดย่อม SME เริ่มกลับมาทำกำไรได้ดีอีกครั้ง ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคปรับตัวสูงขึ้นทำให้กิจกรรมเศรษฐกิจในประเทศคึกคักเหมือนกลับมามีชีวิตชีวาใหม่ อีกจุดที่น่าสนใจคือ โครงสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยที่เติบโตเร็วกว่าที่คาด การใช้ระบบชำระเงินดิจิทัลเติบโตของอีคอมเมิร์ซและบริการออนไลน์เช่น Delivery แพลตฟอร์มขายสินค้าและบริการทางการเงินแบบใหม่ช่วยให้ผู้ประกอบการไทยขยายตลาดได้ง่ายขึ้น ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่ไม่จำกัดแค่การค้าขายแบบดั้งเดิม แต่เปิดกว้างให้คนรุ่นใหม่สามารถสร้างธุรกิจได้แม้มีต้นทุนไม่มาก นี่เป็นอีกแรงขับที่ช่วยให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างกว้างขวางมากขึ้น ในภาพรวมปี 2025 เป็นปีที่คนไทยจำนวนมากเริ่มมองเห็นความหวังใหม่ทางเศรษฐกิจ หลายครอบครัวมีรายได้ดีขึ้นผู้ประกอบการมีโอกาสทำธุรกิจมากขึ้น และนักลงทุนเริ่มมองไทยด้วยความเชื่อมั่นมากขึ้น ความร่วมมือในหลายภาคส่วนทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าอย่างมีเสถียรภาพ แม้ยังมีความท้าทายอยู่บ้างเช่นภาระค่าครองชีพการแข่งขันระดับโลก และการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี แต่ไทยก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวอย่างโดดเด่น ด้วยการฟื้นตัวที่เกิดขึ้นในหลายภาคส่วนเช่นนี้ทำให้ปี 2025 กลายเป็นหนึ่งในปีที่เศรษฐกิจไทยกลับมาสดใสและมีโมเมนตัมเชิงบวกอย่างมาก การพุ่งทะยานของเศรษฐกิจไทยไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ระยะสั้น แต่เป็นสัญญาณของทิศทางใหม่ที่มั่นคงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมเดินหน้าสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิมของประเทศไทยในยุคใหม่อย่างแท้จริง ไทยพุ่งทะยาน เศรษฐกิจกลับมาแรงอีกครั้งในปี 2025 เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการฟื้นตัวของประเทศไทยหลังจากหลายปีที่ต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งภายในและภายนอกประเทศ การกลับมาของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นผลจากนโยบายการบริหารจัดการที่ชัดเจน การลงทุนอย่างต่อเนื่องในโครงสร้างพื้นฐาน และการปรับตัวของภาคธุรกิจและประชาชนให้เข้ากับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การฟื้นตัวครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความสามารถของไทยในการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม การสร้างงานและเพิ่มรายได้ให้ประชาชน รวมถึงการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมาคึกคักคือภาคการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรายได้ประเทศ หลังจากที่สถานการณ์โลกเริ่มนิ่งมากขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากจีนอินเดียยุโรปตะวันออกกลางและรัสเซียเมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ภูเก็ตและพัทยากลับมาคึกคักเกือบเท่ากับช่วงก่อนเกิดโรคระบาด การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในภาคบริการต่างๆ เช่นโรงแรมร้านอาหารกิจกรรมท่องเที่ยวและการเดินทางภายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนส่งผลให้ธุรกิจ SME ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวฟื้นตัวและสามารถจ้างงานได้มากขึ้น นอกจากนี้การท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ Workation และ Medical Tourism ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ทำให้รายได้จากภาคบริการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นอกจากภาคการท่องเที่ยวแล้วภาคส่งออกก็กลับมามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย สินค้าส่งออกที่ไทยมีความได้เปรียบ เช่นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าสินค้าเกษตรคุณภาพสูงและผลิตภัณฑ์สุขภาพได้รับความต้องการเพิ่มขึ้นจากตลาดโลก โดยเฉพาะตลาดสหรัฐอเมริกาจีนและตะวันออกกลางการฟื้นตัวของภาคส่งออกทำให้โรงงานและผู้ประกอบการกลับมาขยายกำลังการผลิต ส่งผลให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และสร้างความมั่นคงให้กับตลาดแรงงานไทย ขณะเดียวกันการส่งออกที่แข็งแรงยังช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศ ทำให้ไทยมีเงินทุนสำรองและความสามารถในการลงทุนในภาคเศรษฐกิจอื่น ๆ การลงทุนจากต่างชาติเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมามีแรงขับเคลื่อน นักลงทุนจากหลายประเทศมองไทยเป็นฐานการผลิตที่มั่นคงและมีศักยภาพสูง ทั้งด้านโลจิสติกส์ทำเลเชื่อมต่ออาเซียนและโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมรองรับอุตสาหกรรมอนาคต เช่นรถยนต์ไฟฟ้า EV ชิปเซมิคอนดักเตอร์หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติรวมถึงคลังสินค้าอัจฉริยะนักลงทุนเหล่านี้ไม่เพียงนำเงินทุนเข้ามาเท่านั้น แต่ยังช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยีและแนวปฏิบัติที่ทันสมัยให้แก่แรงงานไทย ทำให้เศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตในระยะยาวอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้านกำลังซื้อภายในประเทศก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ประชาชนมีรายได้ดีขึ้นและกลับมาใช้จ่ายมากขึ้น ทั้งในด้านอาหารเสื้อผ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การเดินทางและบริการไลฟ์สไตล์ร้านค้า SME กลับมาทำกำไรได้ดีการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจภายในประเทศเพิ่มขึ้นทำให้ผู้ประกอบการมีแรงจูงใจในการลงทุนต่อ ขณะเดียวกันความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็ปรับตัวสูงขึ้นทำให้เศรษฐกิจไทยหมุนเวียนได้อย่างมีชีวิตชีวา เศรษฐกิจดิจิทัลก็มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตในปี 2025 การชำระเงินออนไลน์การซื้อขายผ่านอีคอมเมิร์ซการใช้บริการเดลิเวอรี่และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงตลาดได้ง่ายขึ้น ขยายโอกาสทางธุรกิจไปยังผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆทั้งในประเทศและต่างประเทศการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลช่วยให้ไทยมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก และสร้างธุรกิจใหม่ที่มีความยืดหยุ่นและเติบโตอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะยังมีความท้าทายหลายด้าน เช่นการแข่งขันจากประเทศอื่นๆ ภาระค่าครองชีพและการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี แต่ไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว การกลับมาของเศรษฐกิจไทยในปี 2025 จึงไม่ใช่เพียงการฟื้นตัวชั่วคราว แต่เป็นการสร้างรากฐานให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคง การผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยว การส่งออกการลงทุนดิจิทัล และการใช้จ่ายภายในประเทศสร้างโมเมนตัมที่แข็งแรงทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ปีที่สดใสและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในปี 2025 แสดงให้เห็นถึงความหวังและศักยภาพที่แท้จริงของประเทศ ความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนทำให้เศรษฐกิจไทย สามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน ไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีโอกาสทองในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองในทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจ และกำลังวางรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตที่สดใสของประเทศในระดับภูมิภาค และระดับโลก